เอา โอ้ มึงสิไปไสบัดนี้
ผมมางามนะ
ว้าย
ครับซิกแซกได้วะ
มาแต่ไสแล้วนี่ ฮะ
ครับซิกแซกได้บ่เนาะ
ว้าย สร้างตัดผมมานี่ ว้ายคือได้ทรงนี่บัดนี้ โอ้ตัดผมจนได้ออกรถใหม่บัดนี้ คือบู้แท้วะ เจ้าสิไปไสแล้วนี่ ฮะ
ไป นี่
ไปไส
ไปธุระเบิ่ง เบิ่งงานก่อน
เว้าแห้งๆได้ไหม
ไปเบิ่งงานก่อน
เบิ่งงานใส่อีกไปหาตัดผมมานี่ โอ้จะได้ลูกค้าหลายเถอะเบิ่งทรงผมสร้างบัดนี้ โอ้ พูดนะ ทรงผมสร้าง ของแท้เนาะ โอ้โหดแท้วะ
หกนาทียัง
โอ้มื้อนี้คือเป็นแท็กซี่บัดนี้ ว่าแม่นหัวนก กระจอก ใส่ ใส่ล็อก ล็อกลอง อันนี้มึงดูสาบักกวากว่ามันสีด่างบ่
ป๊อก
ปอก
อืม
โห
ป๊อกเออ
ปอก ดังดีเว้ย หัวสร้างนี่ โอ้ เอาว่านี่ ว่าเป็นคนละคนเว้ยมื้อนั้นคือหัว หนวดกับบ่มีบัดนี้ เจ้าสิไปทางไหนล่ะนี่
อืม สิออกไปสวน
ไปสวนน่ะ โอ้ คือคักแท้วะ บ้านใดสิมา แสดงหนังบัดนี้
นะ
บ้านใดสิมาแสดงหนัง
ออกอันนั้นก่อนออกพรรษาก่อน
วะยังบ่ออกพรรษา
ออกพรรษาเออ
ยายังบ่ถึง
ออกพรรษาไปเดียว
โอ้ ยังกิ้งบ่ได้ช่วงไหน
อืม
ยังบ่ออกพรรษา
กดภาวนาออกก่อนเด้อ
อืม
นี่เขาเอารถแล้ว
นั่นเด้ พูดน่ะปลากล้วยก็ขึ้นล่ะจักหมอบจักข้านอยู่ปลากล้วยว่ามันก็ได้ เอา ไปบัดนี้ ไป
ครับ
โอเค ไปหาทำงาน ออกพรรษาละมาเข้าค่าย